สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของมีดแก้วหน้าม้านะครับ หรือมีดโต้นะครับหรือที่เรารู้จักกันดีในทรงมีดโต้นะครับ ระหว่างนะครับ ระหว่างมีดแก้วหน้าม้านะครับ กับมีดปารังนะครับ แก้วหน้าม้าและปารัง ทีนี้เรามาจะมาดูความแตกต่างกันนะครับ ความแตกต่างแล้วก็อารมณ์ในการใช้นะครับ ด้วยสันฐานนะครับ ด้วยสันฐานของมีดแก้วหน้าม้าเนี่ยนะครับ หรือมีดโต้บ้านเราเนี่ยนะครับ มันจะมีในส่วนของหัวนะครับ ในส่วนของหัวที่โตนะครับ ในส่วนของหัวที่โต และทีนี้สิ่งที่ได้จากหัวที่โตก็คือนะครับ เวลาเราฟันเนี่ยนะครับ เราจะเราจะได้แรงกดนะครับ แต่กดซึ่งซึ่งโดยมีดปกติเนี่ยนะครับ จุดปะทะมันอยู่ที่ประมาณช่วงกลางของคมใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเพิ่มส่วนหัวไอตัวมีดโต้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพิ่มพื้นที่เหล็กเพิ่มน้ำหนักนะครับ ทีนี้มันก็จะมีแรงกดนะครับ มันก็จะมีแรงกดมาหาช่วงปลายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ปะทะนะครับ มันก็จะได้กว้างขึ้นนะครับ ก็ยาวมาถึงปลายได้เลยนะครับ ถ้าเป็นกรณีทรงนี้นะครับ ก็คือเพราะมันมีแรงกดตรงนี้อยู่นะครับ มันมีแรงกดตรงนี้ช่วยอยู่นะครับ แต่ทีนี้ไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวส่วนโค้งเนี่ยมันก็ต้องมีข้อจำกัดนะครับ มันก็ต้องมีข้อจำกัด เพราะว่ามันจะมีในส่วนของ balance นะครับ มันจะมีในส่วนของ balance เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าจัด balance ในส่วนหัวไม่ได้เนี่ยนะครับ เวลาฟันนะครับ น้ำหนักตัวเนี้ยนะครับ น้ำหนักตัวเนี้ยมันจะทำให้มีดนี่พลิกนะครับ มันจะทำมีดดิ้นพลิกไปพลิกมา เพราะเพราะว่าเมื่อเกิด เมื่อเกิดแรงปะทะปุ๊บเนี่ยนะครับ เมื่อเกิดแรงปะทะปุ๊บใช่ไหมครับ ทีนี้พอถ้ามีดมันไปไม่ได้นะครับ มันถ่ายเท มันถ่ายเทแรงกระแทก ถ่ายเทแรงกระแทกในที่นี้หมายถึง ถ่ายเทแรงกระแทกให้ฝังไอ้ตัวคมมีดนี้จมเข้าไปในไม้นะครับ ถ้าถ้าสมมุติว่ามันจมลงไปได้ยากปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดการสะบัดนะครับ มันก็จะเกิดการเป๋การเป๋ไปเป๋มาการสะบัดนะครับ ทีนี้ ในส่วนของปารังนะครับ ในส่วนของปารังบ้างนะครับ ถ้าสมมติเราดูแค่หัวนะครับ มันก็ในมีดที่ใบใกล้เคียงกันนะครับ ในใบที่ใกล้เคียงกัน สิ่งที่แตกต่างนะครับ มันก็จะมีแค่ในส่วนของอย่างเล่มนี้นะครับ อย่างเล่มนี้จะเป็นลักษณะของความโค้งของคมนะครับ แต่บางทรงก็ไม่โค้งนะครับ บางทรงก็ไม่โค้ง นั่นก็หมายถึงว่า ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ปลาลังสักเล่มหนึ่ง แต่ว่าคมตรงใช่ไหมครับ ก็คือเราก็แค่ไปดัดตรงนี้นะครับ เราก็คือแค่ไปดัดตรงนี้ขึ้น มันก็จะเป็นปลาลังนะครับ มันก็จะเป็นปลารังนะครับ ซึ่งโดยสันฐานนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นปลาลังคมตรงมันมันก็ไม่แตกต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้เล่มนี้เป็นปลาลังคมโค้งแค่นั้นเองนะครับ แต่ทีนี้อารมณ์ในการฟันนะครับ อารมณ์ในการฟัน ถ้าสมมุติว่าเป็นปลารัง เป็นปารัง สมมติเล่มนี้เป็นปารังนะครับ สมมติเล่มนี้เป็นปารัง เล่มนี้เป็นปารังปุ๊บใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมจะได้ขึ้นมาเมื่อเปลี่ยนทรงให้เป็นปารังก็คือ เมื่อเปลี่ยนทรงเป็นปารังก็คือเมื่อสมมติผมดัดกันใช่ไหมครับ เราก็จะได้ระยะ แรงเหวี่ยงเพิ่มนะครับ ก็คือจากใบที่ตรงตรงนี้ใช่ไหมครับ ใบก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้แรงเหวี่ยงเพิ่ม พอได้แรงเหวี่ยงเพิ่ม ผลที่ได้จากแรงเหวี่ยงเพิ่มก็คือ มันทำให้มีด มีแรงส่งได้เยอะขึ้นนะครับ มีแรงส่งเยอะขึ้น ทีนี้ก็การฟัน พอมีดมีแรงส่งเยอะปุ๊บ การฟันเราก็ฟันได้ค่อยลง การฟันฟันได้เบาลงเบาแรงลงนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าท่านไหนที่เคยใช้ ยกตัวอย่างแบบให้เห็นให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดเนี่ยนะครับ ท่านไหนที่เคยใช้มีด cutting ประจำนะครับ มีด cutting ใบสิบนิ้วนะครับ ใบสิบนิ้ว ด้าม full tang นะครับ ด้าม full tang เคยใช้มีด ลักษณะอย่างเงี้ยประจำนะครับ แล้วท่านลองไปเปลี่ยนมาใช้ปารัง ในความยาวของใบนะครับ ในในความยาวของใบที่เท่ากัน สิบนิ้วจะสมมติว่า cutting ใบสิบนิ้วก็ปารังใบสิบนิ้ว แต่ทีนี้หลังจากที่ท่านใช้มาประจำเลยนะครับ ใช้มาตลอดเลยก็คือใช้ cutting มาตลอด และท่านลองเปลี่ยนไปใช้ปารังสักเดือนหนึ่ง นะครับ ท่านจะเห็นความแตกต่างว่า ปารังนะครับ มันจะใช้แรงน้อยนะครับ มันจะใช้แรงในการ ฟันการใช้มีดเนี่ยน้อยลงนะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างน้อยๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันนี่คือมันมันจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนนะครับ มันเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็สรุปโดยย่อก็คือ ปารังนะครับ ปารังและ ปารังและไอตัว อิโต้เนี่ยนะครับหรืออิโต้เนี่ยถ้าสมมุติว่าขนาดใบเท่ากันนะครับ ขนาดใบเท่ากัน ความโค้งของคมเท่ากันนะครับ มันก็ต่างกันแค่ มันก็ต่างกันแค่ในส่วนของเอวนะครับ ในส่วนของเอว เพราะว่าในส่วนของอิโต้เนี่ยนะครับ ในส่วนของอิโต้ถ้าสมมติใบยาวเท่ากันเนี่ย ในส่วนของอิโต้เขาก็จะมีเอวของเขาเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าสมมติเป็นปารังปุ๊บ ในส่วนนี้มันก็จะหักขึ้นนะครับ มันก็จะหักขึ้น โดยสันฐานของใบนะครับ โดยสันฐานของใบ ผมขอ ผมขอรีวิวใน ในมุมกว้างๆนะครับ ในมุมกว้างๆก็คือทุกทรงนะครับ ทุกทรงนะครับ มีดทุกทรงทรงไหนก็แล้วแต่ โดยสันฐานของใบนะครับ ถ้าสมมุติว่าในส่วนหัวเนี่ยมีปริมาณเนื้อเหล็กนะครับ มีปริมาณเนื้อเหล็กที่กว้างที่เยอะนะครับ ก็คือปริมาณเนื้อเหล็กที่นั่นหมายถึงน้ำหนักใช่ไหมครับ หมายถึงน้ำหนักที่เพิ่มมา หมายถึงน้ำหนักที่เพิ่มมา ทีนี้เวลาฟันปุ๊บเนี่ย ในส่วนหัวเนี่ยมันก็จะมีแรงกดเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็เลยมีแรงกดเพิ่มขึ้น เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในมีดกรณีมีดสับฟันเนี่ยนะครับ ในส่วน หัวจะกว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แลมโบ้นะครับไม่ว่าเป็นแลมโบ้หรือ มาเซเต้นะครับ หลายๆทรงนะครับหลายๆทรงก็คือถ้าสมมุติเราดูในรายละเอียดปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า ในส่วนหัวเนี่ยจะมีความกว้างกว่าในส่วน เอว นะครับก็คือในส่วนหัวเนี่ยความกว้างนั้นหมายถึงปริมาณเหล็กที่เยอะกว่านะครับปริมาณเหล็กที่เยอะกว่าแล้วก็จะมีลักษณะของ น้ำหนักที่กด มันจะเป็นลักษณะของการกดนะครับกดอย่างนี้นะครับการกดลง การกดเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะครับ เราจะเห็นชัดเจนในกรณีที่ การฟันไม้นะครับและจะเห็นการฟันไม้การกระแทกนะครับเราจะเห็นชัดเจนทีนี้ผมมาเห็นชัดเจนที่สุด เกี่ยวกับไอ้ตัวแรงกดนั่นก็คือการตอกเฟรตกีตาร์นะครับการตอกเฟรตกีตาร์เนี่ยถ้าสมมติเฟรตที่ประมาณเก้ามาถึงสิบ สิบห้าเนี่ยครับ ผมจะตอก ตอกแค่สามครั้งนะครับตึกตึกตอกริมนี้ตอกตรงกลางตรงนี้ ผมตอกเฟรตสามครั้งนะครับพอผมตอกลงตรงกลางกลางบาร์ใช่ไหมครับทีนี้พอเราตอกลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับ พอเราตอกลงไปปุ๊บพอแรงเรากระแทกลงไปปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวสองส่วนเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับมันจะเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมารับกับรอยแรงแตะแรงตอกนะครับพอมันเด้งขึ้นมาปุ๊บมันก็เลยทำให้การตอกนี้ตอกง่ายนะครับการตอกนี้ตอกง่ายในขณะเดียวกันพอผมไล่ตั้งแต่ประมาณเฟสเจ็ด ตรงหัวหัวของกีตาร์นะครับเฟสเจ็ดมาถึงเฟสหนึ่ง ตรงนี้ตอกยากมากนะครับจะตอกยากมากเขาตอกเราตอกฝั่งนี้ฝั่งนี้เด้งตอกฝั่งนี้ฝั่งนี้เด้งตอกตรงกลางเด้งทั้งสองข้างนะครับถ้าถ้าจังหวะการตอกไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น มันจึงมันจึงเห็นความชัดเจนว่าถ้าเวลากรณีที่เราฟันนะครับ กรณีที่เราฟันกรณีที่กรณีที่มีดมันไปกระแทกกับ มีดมันไปกระแทกกับไม้ครับ มีดไปกระแทกกับไม้ถ้าสมมติว่าองศานะครับ <coughs> ถ้าสมมติว่าองศาของคมเนี่ยมันมีแรงต้านเยอะใช่ไหมครับแรงต้านก็ เกิดจากสาเหตุหลายๆสาเหตุในหลายๆคลิปที่ผมได้ รีวิวไปนะครับ พอมันพอมันเข้าไปไม่ได้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวมีดจะมีการเด้งนะครับ ตัวมีดจะมีการเด้งหรือที่เราเรียกอาการว่ามีดไม่กินไม้นั่นแหละนะครับพอมันเด้งปุ๊บนะครับ พอมันเด้งปุ๊บ ทีนี้มันก็จะเกิดแรง ตีกลับนะครับเกิดแรงตีกลับ เราอาจจะไปเข้าใจว่า เราอาจจะไปเข้าใจว่า มีดที่สันหนา